สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูบอนสีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีเขาเรียกง้าวกวนอูค่ะเพื่อนนี่ค่ะ อ่าต้นเล็กนะคะไม่โตเลยค่ะเพื่อน ง้าวกวนอูก็จะมีลักษณะใบเรียวๆนะคะแหลมๆจ้านี่ค่ะขอบๆก็จะเป็นสีเขียวๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อ่าไม่โตสักทีนะคะเพื่อนนี่ค่ะเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงไม่โตนะคะอ่ากระถางอื่นเขาโตกันหมดแล้วนะคะเพื่อน มีกระถางนี้กระถางเดียวนะคะเพื่อนไม่โตค่ะแถมใบก็เหลืองไหมนะคะเพื่อนก็ยังแคระแกนอยู่แบบนี้นะคะ อ๋อจะเป็นเพราะสาเหตุเพราะอะไรเนาะเดี๋ยวแม่วีก็จะมาแก้ปัญหานะคะ แบบง่ายๆนะคะเพื่อน เราจะดูซิว่านะคะบอนสีของเราไม่โตเพราะอะไรนะคะ จะเป็นเพราะดินหรือว่าเพราะรากนะคะ จะเป็นเชื้อราทางรากหรือเปล่าหรือว่า หัวของบอนสีนะคะ จะมีจะมีเชื้อราหรือเปล่าก็ ก็ต้องลองดูนะคะเพื่อนนะคะกระถางนี้ก็จะเป็นบอนสีที่แม่วีซื้อมานะคะ ซื้อมาเลยจากจากร้านเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่โตสักทีนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ก็ซื้อมากับพร้อมกระถางอื่นนะคะทำไมกระถางอื่นโตเร็วจังนะคะเพื่อน กระถางนี้ไม่โตนะคะจะเป็นเพราะอะไรนะคะแม่วีก็จะมาแก้ไขปัญหาแบบนี้เลยนะคะ ปัญหาบอนสีโตช้านะคะไม่โตสักทีเลยนะคะเพื่อนก็ จะเราก็จะมาดูกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะต้องอ่า แกะ แกะกระถางออกนะคะแกะเอาดินออกนะคะเพื่อเราจะได้ดูว่าบอนสีของเรานะคะ เป็นเชื้อราไหมนะคะรากก็เป็นเชื้อราหรือเปล่าหรือว่าหัวนะคะหรือว่าเป็นเพราะดินหรือยังไงนะคะอ่าแกะเลยค่ะ เราก็จะเอาดินออกนะคะเพื่อน โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้เราเอาดินออกก่อนนะฮะ ค่อยๆแกะเลยค่ะเพื่อน ก็มีมีรากอยู่นะคะเพื่อน อืมเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อน แม่วีจะนำเอาไปล้างก่อนค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เผื่อว่าบอนสีจะมีเชื้อรานะคะ นี่ค่ะ แม่วีจะนำไปล้างก่อนนะคะ ล้างเลยค่ะเพื่อน ล้างทำความสะอาดนะคะ นี่เลยจ้ะ ให้รากเขาขาวๆเลยนะคะเพื่อน ล้างหัวล้างรากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะเพื่อน พอหมาดๆนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เราก็มาดูสิคะว่าเออ รากของเขานะคะ สวยไหมขาวไหมนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าเป็นดำๆแบบนี้นะคะ เราก็ดึงออกเลยค่ะ ให้มีแต่ขาวๆนะคะ รากก็จะขาวค่ะเพื่อน นี่เลยค่ะ หัวก็มีนิดนิดนึงนะคะเพื่อนนะคะ เราก็ล้างเอ่อพอป้องกันเชื้อราเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ล้างแล้วเราก็ผึ่งไว้นะคะเพื่อนให้พอหมาดๆนะคะเพื่อน จากนั้นเราเตรียมดินเลยจ้า ดินก็จะเป็นดินนะคะ ดินร่วนซุยนะคะสำหรับปลูกนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พืชผลต่างๆนะคะเพื่อนนี่ค่ะ จะเป็นดินร่วนซุยนะคะ ผสมใบก้ามปูจ้า เขาจะผสมใบก้ามปูมาแล้วนะคะเพื่อน แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวแม่วีเทให้ดูนะคะ เพื่อนสามารถซื้อได้นะคะ ตาม ร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ผสมใบก้ามปูนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะแม่วีจะนำ นี่เลยค่ะ มูลค่ะมูลไส้เดือนค่ะ นะแม่วีจะนำมูลไส้เดือนนะคะ มาผสมด้วยค่ะ มูลไส้เดือนก็จะทำให้ดินร่วนซุยขึ้นนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยเย็นนะคะทำให้ไม้ดอกไม้ประดับของเราบอนสีนะคะ เจริญเติบโตได้เร็วค่ะ ค่ะ มูลไส้เดือนก็หาซื้อได้นะคะ ตามร้านการเกษตรทั่วไปนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆนะใส่ไปเลยผสมลงไปเลยนะคะ มูลไส้เดือนก็ประมาณนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ครึ่งครึ่งขวดพลาสติกแบบนี้นะคะแม่วีก็ตัดนะคะ ก็ประมาณครึ่งนี้นะคะเพื่อน ดินก็ประมาณหนึ่งถุงนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนแม่วีก็จะนำนี่เลยค่ะ อ่าใบไผ่นะคะใบไผ่แห้งค่ะ แม่วีก็จะผสมลงไปด้วยนะคะคลุกเคล้าผสมไปด้วยค่ะ ใบไผ่แห้งก็ประมาณหนึ่งกำมือค่ะ นี่ค่ะ ก็จะช่วยทำให้ต้นไม้ของเรานะคะเจริญเติบโตเร็วค่ะ ก็มีธาตุอาหารเยอะนะคะ ใบก้ามปูใบไผ่นะคะหรือไม่มีใบไผ่ก็ใช้ใบมะขามก็ได้นะคะใบมะขามแห้งค่ะ ผสมลงไปเลยค่ะ ใบไม้แห้งนะคะก็จะ มีสารอาหารเยอะนะคะเนี่ยสารอาหารเยอะพอสมควรค่ะเหมาะสำหรับบำรุงต้นไม้นะคะให้แข็งแรงโตเร็วค่ะ ผสมเลย เมื่อเราผสมกันเสร็จแล้วนะคะเพื่อน ให้นำกระถางเลยค่ะ อ่ะแม่วีก็จะใช้เป็นกระถางขนาด ใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าสูตรนี้นะคะเมื่อเราปลูกไปแล้วนะคะบอนสีจะโตเร็วค่ะนะคะเราเผื่อไว้นะคะ บอนสีจะโตเร็วมากเลยค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะ อ่ะใส่ไปเลยนะคะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ เอาใบไม้นะคะใบไม้แห้งนะคะ ลองก้นกระถางนิดหนึ่งนะคะเพื่อน ใบไม้แห้งนะคะเพื่อนจะทำให้บอนสีของเรานะคะ โตเร็วค่ะมีธาตุอาหารพร้อมนะคะบำรุงต้นบอนสีให้เจริญเติบโตเร็วค่ะ อ่า ก็เราก็ใส่ค่อนข้างจะเต็มนะคะเพื่อน เป็นกระถางใหญ่นะคะบอนสีต้นนิดนึงนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะเราปลูกไปเลยค่ะบอนสีนะคะ อ่าเราปลูกไปเลยนะคะ กลบๆนิดนึงนะคะเดี๋ยว อ่ากลบนิดนึงแล้วก็จากนั้นเราก็นำนะคะนำดินค่ะ นำดินใส่ลงไปเลยนะคะให้เต็มเลยนะคะเพื่อน เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะจ๊ะ บอนสีของเราชอบความชื้นค่ะ อ่าชอบ อ่า ชอบน้ำนะคะบอนสีนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เมื่อปลูกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนยังไม่พอค่ะนี่เลยจ้ะเพื่อนแม่วีจะนำไปใส่ตู้อบนะคะนี่เลยค่ะตู้อบของแม่วีนะคะเป็นตู้อบเคลื่อนที่นะคะแอนแอน นี่เลยจ้าตู้อบของแม่วีนะคะ ก็จะเป็นถุงพลาสติกค่ะเพื่อนนี่ค่ะ ถุงพลาสติกนะคะตู้อบเคลื่อนที่ของแม่วีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะสามบาทค่ะเพื่อนสามบาทนะคะ อ่า เราไม่มีตู้อบนะคะเราใช้ถุงพลาสติกเลยค่ะนี่ค่ะ ใช้แบบนี้เลยนะคะเพื่อน เราก็นำเป็น อะไรก็ได้นะคะจะเป็นกระมังหรือว่า จานรองก้นกระถางก็ได้นะคะหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะที่ใส่น้ำได้นะคะเพื่อนอ้าวใส่ไปเลยจ้า ค่ะ ใส่ไปเลยนี่เลยค่ะ ก็จะใส่ลักษณะนี้นะคะเพื่อน จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำรองก้นกระถางไปเลยนะคะเพื่อน นี่เลยค่ะ ก็จะทำให้บอนสีของเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าบอนสีนะคะจะชอบความชุ่มชื้นนะคะชอบน้ำนะคะเพื่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะบอนสีนะคะดินจะแห้งเร็วค่ะอ้าวเราก็ใส่นะคะเอากระถางใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนนะคะม้วนปากถุงเลยค่ะม้วนลงมาเลยนี่ค่ะ เอาให้แน่นเลยนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อน แล้วก็ม้วนเลยค่ะม้วนปากถุงเลยค่ะ ไม่ให้อากาศเข้านะคะ อ่าจะเป็นถุงโป่งๆแบบนี้นะคะเพื่อนนี่ค่ะ โป่งๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใช้ หนังยางมัดนะคะเพื่อนหรือจะใช้เชือกใช้อะไรมัดก็ได้นะคะอ่าไม่ให้อากาศเข้าเลยค่ะ เราทำแบบนี้นะคะเราไม่ต้องสนใจเลยค่ะนำไปวางไว้ในที่ร่มเลยนะคะเพื่อน ไม่ต้องเปิดดูไม่ต้องอะไรเลยนะคะ มัดแน่นๆเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนได้แบบนี้เลยนะคะเพื่อน เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะเพื่อนเอามัดสูงๆหน่อยนะคะบอนสีถ้าทำวิธีนี้นะคะบอนสีจะโตเร็วค่ะนี่ค่ะเรามัดถุงไม่ให้อากาศเข้าเลยนะคะเพื่อนให้เพื่อนๆนะคะนำเอาไปวางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะที่มีแสงแดดหน่อยหนึ่งนะคะแต่ไม่แดดจัดนะคะ บอนน้องบอนสีบอกว่าร้อนค่ะ เอาพอร่มๆรำไรก็ได้นะคะเพื่อนน้องบอนสีบอกอย่างนั้นนะคะนะคะน้องบอนสีไม่ชอบแดดนะคะเพื่อนค่ะ นะคะเมื่อเราก็หมั่นดูนะคะเมื่อน้ำตรง ถาดรองก้นกระถางนะคะแห้งนะคะเราก็มาเปิดได้ค่ะเปิดได้เอาน้ำใส่นะคะแต่เราก็ต้องปิดนะคะปิดให้แน่นเลยค่ะ มัดปากถุงให้แน่นนะคะและนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนที่จะทำให้น้องบอนสีของเรานะคะที่โตช้านะคะเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่โตนะคะอ่าวิธีนี้ก็ได้ผลนะคะเพื่อนเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะทำให้บอนสีของเราโตเร็วค่ะ บอนสีต้นเล็กๆไม่โตทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนโตเร็วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำนะคะไปปลูกบอนสีแบบนี้นะคะเปลี่ยนกระถางเลยค่ะเปลี่ยนดินนะคะเปลี่ยนกระถางนะคะ ล้างรากให้สะอาดนะคะอ่าเปลี่ยนดินด้วยนะคะให้เป็นดินร่วนซุยนะคะอ่า เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ล้างรากด้วยค่ะ ค่ะสูตรนี้นะคะบอนสีก็จะเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ